เกมกับอินโดมองยังไงบ้างครับ
ก็ เออมันเป็นเกมที่หนักครับ มันเป็นแมตช์ชิงด้วยก็ ประมาทไม่ได้ครับ แม้ว่าแมตช์แรกเราจะชนะเขามา สี่หนึ่ง ครับ ก็แมตช์นี้มันก็ต้องลืมแมตช์แรกไปครับ ก็ ต้องเล่นอย่าง รัดกุมแล้วก็ไม่ประมาทเขาครับ มีสมาธิเยอะๆ แล้วก็ เออ เวลามีมี มีโอกาสก็ต้องจบให้คมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนก่อนที่จะเริ่มฝึกซ้อมวันนี้เหมือนบิ๊กโต้งมาบอกอุ้มว่าอุ้มเป็นกัปตันที่ดีมาก มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่าก็ ก็ไม่ถึงกับดีมากหรอกครับ ผมว่าก็ เรื่อยๆครับ แล้วก็ พยายามรวมรวมใจน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆให้เป็นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนที่บุรีรัมย์ทำ ทำกับ เหมือนที่ท่านเนวินทำกับทีมบุรีรัมย์อะไรเงี้ยครับ ก็พยายามให้ทีมรวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ช่วยกันเล่น แล้วก็พยายามให้น้อง เอ่อลงไปช่วยกันขยับช่วยกันไล่ ให้บอลเยอะๆอะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้ ทำให้ทีมมันเล่นง่ายขึ้นนะครับ
ให้อุ้มฝากถึงแฟนๆชาวไทยหนะครับที่ดูอยู่
ครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนครับ พรุ่งนี้แมตช์สุดท้ายแล้วพวกเราจะ เอาเหรียญทองกลับไปให้พวกคุณได้แน่นอนครับ
โอเค
ครับ
Yeah.